ครับผมชื่อเติ้ลนะครับเป็นเจ้าของ PCX ตัวเก่านะครับ ผมเป็นสายหมอบทั่วไปนะครับดันโล ทุกคนอาจจะจำผมได้ครับผม ดันโลสายหมอบนครปฐมครับ ทุกคนอาจจะจำผมได้ครับผม ภายนอกไม่มีอะไรมากครับมี หม้อน้ำแยกครับ สองฝั่งครับ ก็ กันสะบัดสกอตครับ ปั๊มบน ฐานทองก้านเหรียญครับ แบมโบ้ ฝั่งซ้ายก็แบมโบ้ ก้านเหรียญเหมือนกันครับ ส่วนปั๊มล่าง ก็เป็นแบมโบ้เหมือนกันครับผม บังโคลนหน้าคาร์บอน ครอบกองคาร์บอนครับ โช้ค Öhlins ฝาข้างเจาะเบลลิ่งไล่เบาครับผม ส่วนเครื่อง ผมได้ปรับแต่งเป็นรูป58ชัก3เรือน CBR นอนนะครับหมกกองครับ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ท่อ ของช่างโคตรนครปฐมครับ